สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามฝรั่งสวีเดน วันนี้ เอ่อ เนื่องจากวันนี้หยุดนะคะ ก็เลย ใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากๆกับวันหยุดวันนี้ ทั้งซักผ้า เอ่อ พับผ้าเก็บทำกับข้าว รวมทั้ง เอ่อ เก็บแยกขยะเอาไปทิ้ง แล้วก็ที่จะต้องเอาไป แลกเป็นเงินคืนด้วย ก็เลย ถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ได้ได้ดูกันนะคะว่า อีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวสวีดิชเขา เขามีการแยกขยะทิ้งขยะกันยังไง ก็เลยก็เลยเอ่อทำทำคลิปนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเอ่อ จะให้เพื่อนๆได้เห็นนะนะคะว่าเอ่อเขาแยกขยะขยะกันอย่างไรบ้าง ขยะประเภทไหนที่ทิ้งได้ปกติเอ่อแล้วก็ขยะประเภทไหนที่จะต้องเอาไปทิ้งเอ่อในที่ที่เขาจัดไว้ให้ แล้วก็เอ่อมีขยะ บางชนิดที่เราสามารถไปแลกเป็นเงินกลับคืนมาได้ ไอ้ส่วนที่เอาไปแลกเป็นเงินกลับคืนมาได้เนี่ย มันก็จะมีเอ่อในเรื่องของขวดของเครื่องดื่ม กระป๋องเบียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อซึ่ง ตรงเนี้ย มันไม่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้เป็นการเอาไปขาย แต่ว่า เป็นการเอาไปแลกเอาเงินเราคืนกลับมา เพราะเราอะเราอะเวลาเราซื้อเครื่องดื่มอะ เราจะถูกบวกเข้าไปอยู่แล้ว อย่างเช่นเอ่อโค้กขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรอะราคา เอ่อสิบเจ็ดโครนอะไรเงี้ย เขาก็จะบวกราคาขวดเข้าไปอีกสองโครนก็จะกลายเป็นจ่ายสิบเก้าโครนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราดื่มหมดแล้วแล้วเราแล้วเราทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้เอาไปแลกเป็นเงินกลับคืนมา เราก็จะไม่ได้เราก็เท่ากับเราเสียสองโครนนั้นอะ ทิ้งไปเฉยๆเพราะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อคนสวีดิชเนี่ยเขาก็จะรวบรวมขวดพวกเนี้ยไว้เวลาเขาไปเอ่อไปซื้อของไปจ่ายกับข้าวหรือว่าอะไรอะที่จะต้อง ที่จะต้องเอ่อเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตอะเขาก็จะเอาอันเนี้ยเข้าไปแลกเดี๋ยวจะมี เอ่อที่ที่ที่เอาไปแลกเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะว่าเขาทำกันยังไง ก็ตอนนี้ไปดู ขยะในบ้านเราก่อนที่เราเก็บกับลูกสาวกันค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมา มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสรุปแล้วขยะที่เราเอาไปแลกนั้นน่ะได้เงินกลับมาเท่าไหร่ ไปดูคลิปกันค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือ เอ่อ ขวดเปล่าที่ ที่เราเก็บ เก็บสะสมไว้ รวมๆกันไว้อะนะคะ หลังจากที่เราซื้อเครื่องดื่มดื่มหมดแล้วก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบาร์โค้ด มีจำนวนเงิน เอ่อ ของ มูลค่าขวดอะ จะมีสองโครน หนึ่งโครน ถ้าขวดใหญ่หน่อย อย่างขวดโค้กใหญ่ อย่างขวดเครื่องดื่มขวดใหญ่ อะไรเงี้ย ก็จะอยู่ที่ เอ่อ สองโครน ถ้าเป็นกระป๋องเบียร์ หรือว่าขวดเครื่องดื่มเล็กๆเนี่ย เอ่อ มูลค่าก็หนึ่งโครน ที่ ที่ เอ่อ เวลาเราไปซื้อจะถูกคิดรวม แล้วก็ต้องจ่ายตรงนั้นไว้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วยกันเก็บรวบรวมไว้ก็ได้เยอะอะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ได้ถุงดำถุงนึงเลย เนี่ยค่ะ ก็เป็นกระป๋องเบียร์สิงห์บ้านเราเนาะ import เข้ามา มูลค่าหนึ่งโครน อ่า ค่ะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเป็นขวด เอ่อ ขวดเล็กอย่างเงี้ย ขวดน้ำดื่มเล็กๆก็ เอ่อ มูลค่าหนึ่งโครนเหมือนกันค่ะ ส่วนที่เป็น อันนี้ก็ส่วน เอ่อ เครื่องดื่มขวดเล็ก หนึ่งโครน มีฝาเฝอเสร็จสรรพเรียบร้อย น้ำก็ เอ่อ นี่จะเป็นขวดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงอะนะคะ ก็ขนาดมูลค่าของ ของขวดก็คือสองโครนนะคะ ก็คือเครื่องดื่มเนี่ยจะต้องถูก เขาเรียกอะไรอะ น้ำเนี่ย ให้ ให้เหลือปริมาณที่น้อยที่สุดอะ ก็คือจะไม่มีน้ำอยู่เยอะอะค่ะ ก่อนที่จะเอาไป ไปแลกเงินคืนค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ <coughs> นี่ก็พยายามค้นเนี่ยค่ะ ขวด นี่เป็นขวดเหมือนขวดโค้กอะเนาะ นี่ก็สองโครนค่ะ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะสะอาด เขาก็เอากลับไปรีไซเคิลใช้ใหม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมีพวกขยะ พวกนี้เป็นกล่องค่ะ ก็จะแยกทิ้งต่างหาก นี่เป็นพวกกล่องกระดาษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีพลาสติก อ่า นี่ก็จะแยกอีกประเภทหนึ่ง พวก เอ่อ กระดาษหนังสือพิมพ์ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นในพวกขวดพลาสติกต่างๆ ก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง นี่ก็จะเป็นพวกโลหะ พวกอลูมิเนียม สแตนเลส อะไรประมาณเนี้ย อลูมิเนียม สังกะสีค่ะ นี่ก็จะเป็นขวดใส ก็จะแยกกัน ขวดใสแก้ว อันนี้ก็จะเป็นประเภทมีสี ก็จะถูกแยกกันประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะขนไปที่ อันนี้เป็นซองจดหมายค่ะ ซองจดหมายนี่กับกระดาษไอ้พลาสติกอย่างเงี้ย ทิ้งในขยะปกติได้เลย จะไม่ไปทิ้ง
มันก็กระดาษ
รวมกันกับที่เราแยกออกไว้ ก็ทิ้งเป็นขยะปกติได้เลยเวลามีรถมา มา
โอ้จุด
มา เรียกอะไรอะ อืม เวลามีรถมาขนขยะตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้ ไอ้ ไอ้ขยะแบบเนี้ยก็ทิ้งได้เลยค่ะ ซองจดหมายเดี๋ยวเราก็จะขนใส่รถแล้วก็เอาไปทิ้ง เนี่ยค่ะ มาถึงแล้ว มันก็จะมาถึงขนลงจากรถ ก็จะมี ตรงนี้ก็จะมี เอ่อ ที่ทิ้งแก้ว ที่ขวดแก้ว อันนี้เป็นสีนะคะ เอ่อ ห้ามทิ้งพวก เอ่อ จานชามหรือพวกเซรามิกอะไรต่างๆนะคะ ก็เฉพาะขวดที่เป็นสี อันนี้ก็จะเป็นแบบประเภทไม่มีสี ก็เหมือนกันว่าไม่อนุญาตให้ทิ้งพวกจานชามหรือว่าพวกเซรามิกอะไรต่างๆ ก็จะทิ้งเฉพาะ
เมื่อกี้เจ๊หยิบถูกอันป่ะอ่ะ
ขวดที่ไม่มีสีค่ะ ก็จะประมาณนี้ <coughs> ก็ค่อนข้างชัดเจนอะค่ะ เขาก็เขียนไว้ ว่าเอ่อไม่ให้ทิ้งพวกเซรา
Ja, jag vet.
มิก
Det är någon som inte har glasögon.
ลงไป ก็แสงย้อนแสงนิดนึงอะนะคะ จะมองไม่ค่อยชัด ในส่วนของเป็นขวดเป็นแก้วเทวดาก็มาช่วยกับลูกสาว แล้วตู้ถัดไปที่เห็นเนี่ยจะเป็นพวกทิ้งพวก เอ่อ เสื้อผ้า หรือว่ารองเท้าอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีบอกว่า เอ่อ ช่วยกรุณามัดรวมถุงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไม่ ไม่ให้ทิ้งพวก เอ่อ ของใช้ในบ้านนอกจากเฉพาะเสื้อผ้าอย่างเดียวอะค่ะ เนี่ยก็ให้ผูกถุงให้ดีในการก่อนที่จะทิ้ง เผื่อบางทีเขาเอาไปใช้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นพลาสติกหรือเปล่า อ๋อ เป็น เอ่อ พวกอลูมิเนียม อะไร พวกสังกะสี พวกอลูมิเนียม อะไรเงี้ยค่ะ ทิ้งตรงนี้ แล้วก่อนทิ้งก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนด้วยนะคะ จะไม่มีพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้ติดเลย อันนี้ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์ค่ะ ที่ทิ้งหนังสือพิมพ์จะเห็นว่าห้ามทิ้งซองจดหมาย อย่างที่บอกไปอะค่ะ ซองจดหมายเนี่ยทิ้งในขยะปกติได้เลย ห้ามเอามาทิ้งตรงนี้นะคะ อันนี้มันก็จะเป็น เอ่อ น่าจะเป็น จะเป็นไอ้กล่องกระดาษหรือเปล่า อ่ะ จะมีพวกกล่องกระดาษกล่องพลาสติกก็แยกตู้กันนะคะ จะไม่ทิ้งรวมกัน อ่ะ เนี่ยก็จะมีให้หลายตู้ค่ะ ก็ทิ้งกันตามนี้นะคะ นี่บรรยากาศ ในเนตทบี อ่ะ เนี่ยก็จะมี เอ่อ เหมือนไอ้พวกพลาสติกห่ออะไรอย่างเงี้ย ห่อ ห่อของมาอีกทีอ่ะ ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆก็เอามาทิ้งตรงนี้ค่ะ เนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปใน เอ่อ ซูเปอร์มาร์เก็ตกันอีกทีหนึ่ง ไปเอาเงินคืนจาก เอ่อ ขวดน้ำดื่มกับกระป๋องเบียร์อะไรต่างๆตรงนั้น จ้ะ เนี่ยเข้ามาเห็นจะเห็นรีทู ก็คือมาขอคืนนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็จะมีช่อง ช่องให้ ให้ใส่เข้าไปค่ะ มันก็จะเป็นเครื่องอัตโนมัติมันจะแยกเองค่ะว่า เอ่อ กระป๋องอลูมิเนียมไปทางไหน พลาสติกขวดเล็กไปทางไหน ขวดใหญ่ไปทางไหน ก็จะมีให้นั่น เราก็เอาใส่เข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นจำนวนเงิน เอ่อ บอกเราอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะมีแยกประเภทว่า เอ่อ ขวดเล็กกี่ชิ้นแล้ว ขวดใหญ่กี่ชิ้นแล้ว แล้วก็กระป๋องกี่ชิ้นแล้ว อย่างเงี้ย ก็จะมีให้อยู่ตลอด แต่ถ้าจะเห็นเครื่องหมายกากบาทเมื่อกี้มันเป็นการตีกลับ เพราะว่าเครื่องอ่ะมันอ่านบาร์โค้ดไม่เจอ มันก็จะตีย้อนกลับออกมาให้เราเหมือนกับ เอ่อ กลับขวดหรือว่ากลับ เอ่อ กระป๋องเบียร์เข้าไปใหม่ แล้วก็เข้าไปใหม่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ขวดหรือว่ากระป๋องไหนเนี่ย ที่ไม่มี ไม่มี เอ่อ มูลค่าของ เอ่อ ขวดหรือกระป๋องเนี่ย ไม่สามารถที่จะไปขอคืนได้นะคะ เครื่องตีกลับออกมา คือเครื่องจะไม่รับ เครื่องนี่ฉลาดมากค่ะ ก็จะเห็นแม้แต่กระป๋องบุบ แต่ถ้าเกิดว่าบาร์โค้ดเครื่องสามารถอ่านได้ มันก็ไปได้ค่ะ มันก็รับ อย่าง เอ่อ กระป๋องเบียร์นี่ก็หนึ่งโครน ก็เนี่ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนที่ว่า เอ่อ เนี่ย พอดีใส่เข้าไปช้า มันก็เลยมีใบเสร็จใบหนึ่งออกมาก่อน แล้วก็เริ่มใหม่ อันนั้นก็เอาเก็บไว้ ไอ้อย่างตรงเนี้ย เราจะไปแลกเป็นเงินจากตรงเคาน์เตอร์อะ เอ่อ มาเป็นเงินก็ได้ หรือว่าเอาไปจ่ายเป็นค่าของที่เราซื้อในเนี้ย ในซูเปอร์เนี้ยก็ได้ อะไรเงี้ย เอ่อ ก็ ก็ ก็ใช้ ก็ ก็ใช้ตรงเนี้ยแทน แทนเงินสดได้เหมือนกันนะคะ ก็ ก็เป็นเงินเราเนี่ยแหละ เราจ่ายไปแล้ว แล้วเราก็มาเอาของเราคืน หรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็แบบเหมือนงาน งานคอนเสิร์ต งานเทศกาลอะไรต่างๆ ที่มีการขายเครื่องดื่มเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ซื้อไปแล้วเนี่ยเขาก็คง คงไม่มีใครที่จะเก็บกลับบ้านอะเนาะ เขาก็ทิ้งลงถังขยะ ก็จะมีนะ มีคนไปเก็บตามถังขยะอะไรต่างๆเงี้ย แล้วก็กลับมา มาแลกเป็นเงิน เอ่อ เหมือนไปเก็บ เหมือนอย่างบ้านเราก็เหมือนเก็บขวดขายอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างงั้นน่ะ เขาเอาสามารถสร้างรายได้ด้วย ในแต่ละคอนเสิร์ตเนี่ยมันก็จะมีหลายวันอย่างเงี้ย โอ้ย ก็ทำเงินได้เยอะนะ พูดถึงแล้วอะ ก็ใช้ได้เลยแหละ เป็น เป็นรายได้ที่ดีในช่วง สองสาม วันที่เขามีงานกัน แล้วก็ เอ่อ อย่างตามในเมืองอะ ก็เคยเห็นนะ มีคน เหมือนแบบเขาหารายได้อะเนาะ เดินหาตามถังขยะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาเจอเขาก็เก็บ ถ้ามีน้ำ ถ้ามันยังมีน้ำเหลืออยู่ เขาก็เปิดฝาแล้วเทน้ำทิ้ง ก็พยายาม เอ่อ เทน้ำออกให้ได้มากที่สุดอะไม่ไม่เพราะว่าถ้าเกิดปริมาณ มันเยอะอย่างเงี้ยเครื่องก็มันเครื่องเครื่องจะไม่รับอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็ต้องทำให้มันน้อยที่สุดหรือว่าเออไปเจอกระป๋องเบียร์ที่มันบุบๆบี้ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอ่อพยายามที่จะให้มันกลับรูปเดิมโดยเฉพาะตรงที่มีสัญลักษณ์เป็นบาร์โค้ดอะ เอ่อพวกเนี้ยเครื่อง เครื่องที่เราเอามาใส่อย่างเงี้ยมันจะต้องอ่านให้ได้เวลาใส่เข้าไปมันจะหมุนเพื่อเอ่อหาบาร์โค้ดตรงนั้นน่ะนะคะ แล้วมันก็จะรับไปรายละเอียดทุกอย่างนั่นมีมีหมดถึงเวลาจะมีสัญลักษณ์สองอันก็คือสีส้มๆกับสีเขียวถ้าเราทำเสร็จแล้วเราต้องการ
ไม่ต้องเอาบาร์โค้ดไว้ฝั่งซ้าย
เอ่อ ใบเสร็จออกมาแล้วก็กดตรงสีเขียวเราก็จะได้แต่รู้สึกว่าสีส้มๆน่ะมันจะเป็นการบริจาคให้กับเอ่อองค์กรต่างๆที่เขาเอาไปช่วยเหลือคนในแต่ละองค์กรอะไรประมาณนี้อย่างเช่นเอ่อส่งไป เอ่อยูเนสโกหรือว่า มูลนิธิเอ่อโรคมะเร็งอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการกุศลค่ะเอ่อก็ก็แล้วแต่มันจะมีระบุอยู่อะไรแล้วแต่ว่าเราจะบริจาคให้ให้ตรงไหน ถ้าเราไม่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 เอาเป็นสลิปเงินออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยก็เสร็จละ แล้วเราก็จะได้อีกสองเป็นสองใบ เมื่อกี้ได้มาแล้วใบหนึ่งยี่สิบสามโครนแล้วอีกใบหนึ่งก็ เอ่อเจ็ดสิบเก้าโครน ก็รวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อหนึ่งร้อยสามโครนใช่ ค่ะ เพื่อนๆก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าเอ่อ วิธีการเอ่อทิ้งในแต่ทิ้งขยะในแต่ละที่แต่ละจุดแต่ละประเภทเนี่ยเอ่อต้องต้องต้องทิ้งให้ให้ให้ถูกที่ด้วยนะคะไอ้ส่วนที่ เอาเข้าไปแลกเป็นเงินก็ มีวิธีการตามที่เพื่อนๆได้เห็นไปแล้วค่ะสรุปก็คือได้มา โลหนึ่งร้อยสามโครน แต่ว่า เราซื้อของหมดไปสองร้อยสี่โครนเพราะนั้นต้องจ่ายเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยหนึ่งโครน ก็เนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของของชาวสวีดิชที่เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ วิถีชีวิตประจำวันที่ที่ที่เขาดำเนินชีวิตกันก็เราเป็น ต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศของเขาเราก็ต้องเอ่อตามเรียกอะไรต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ เอ่อของของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ แม้แต่เอ่อขยะอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังเอ่อมีระเบียบ ในการที่จะ จัดเก็บจัดทิ้งอะไรเงี้ยมีที่ทางที่เป็นเป็นจุดเฉพาะให้ให้เราได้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 ทิ้งกันทิ้งขยะที่เราไม่ต้องการ แม้กระทั่งเสื้อผ้าอย่างที่เห็นน่ะนะคะก็ก็มีการ เอ่อเอาไปเอาไปทิ้งตรงนั้นได้ เราอ่ะจะเป็นเจ้าของเอาไปทิ้ง แต่เขาก็สามารถเอากลับไปใช้ ก็จะมีมีบางคนอ่ะเนาะซึ่งซึ่งเราได้ยินมานะ ซึ่งว่าเราก็ยังไม่เคยเห็น ก็มีการเอากลับเข้าไปใช้ถ้ามันของที่มันยังไม่ได้เสียหาย เพราะนั้นอ่ะ เวลาทิ้งเราก็ต้องเอ่อแยกเป็นสัดส่วนแล้วก็ผูกถุงให้ดีอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องไปปะปนกันกับของอื่น ที่เขาเอาไปทิ้งไว้ก่อนหน้าอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แต่จะจะเห็นว่าไอ้ตามถนนหนทางของ ของประเทศเนี้ย แทบจะไม่มีขยะตามถนนให้ได้เห็นน่ะ ซึ่งซึ่งพอเป็นมีขยะเกิดขึ้นตามทางตามอะไรอะไรเงี้ยมันจะดูเป็นเรื่องเป็นเรื่องประหลาด เพราะว่าบ้านเมืองค่อนข้างที่จะสะอาด แม้กระทั่งใบไม้ในในฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ ถ้าถ้ามันร่วงลงมาเยอะๆอ่ะเอ่อทางคอมมูนอ่ะยังเอาส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บกวาดออกไปก็คือดูแลดีทุกอย่างสะอาดสะอ้านอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ได้เห็นกันแล้วนะเนาะว่า อีกหนึ่งวิถีชีวิตของของคนสวีดิชเขาเขาทำยังไงกัน เราเราก็ต้องปฏิบัติตาม ในสิ่งในในกฎระเบียบของเขาที่เขามีอยู่นะคะ ก็เพื่อเพื่อความ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะเนาะความสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดูก็ดูดีไปอีกแบบนึง ซึ่งเราก็คงจะเปรียบเทียบกับกับบ้านเราค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่นี่เขาเนื่องจากประชาประชากรก็น้อยกว่าเยอะ แล้วก็ ระเบียบวินัยอะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะเข้มงวด เพราะฉะนั้นน่ะเอ่อเทียบกับบ้านเราค่อนข้างยาก เพราะนั้นมันมันมันก็คือมันก็เหมาะกันกับแต่ละประเทศอะเนาะเราก็ไม่ได้มองว่าประเทศไหนดีกว่าประเทศไหน เราเอง เราเป็นคนไทยถึงเวลาเราก็ยังอยากที่จะกลับไปอยู่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเราเองเราก็ยังรักเมืองไทย เพราะถึงยังไงแม้แต่ตัวเทวดาเองซึ่งเขาเป็นคนสวีดิชเขาก็ยังรู้สึกรักและอยากอยู่เมืองไทยให้ได้นานขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะในส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้เราด้วยนะคะ เราก็จะทำคลิป อื่นๆ มาให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันนะคะ ก็วันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปเรานะคะ สวัสดีค่ะ